สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันลึกๆหน่อยนะคะ เรื่องกรดไขมันโอเมก้า 3 กับภาวะสมาธิสั้นหรือ ADHD ค่ะ โดยจะดูจากข้อมูลงานวิจัยหลาย ๆ ชิ้นที่เราได้รวบรวมมา
ครับ ก็คือเป้าหมายเราวันนี้อยากจะมาดูกันว่า โอเมก้า 3 เนี่ย มันเป็นเหมือน กุญแจดอกหลักสำหรับ ADHD หรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่เครื่องมือพิเศษชิ้นหนึ่งที่อาจจะช่วยได้ในบางเคส อย่างที่ข้อมูลเขาเปรียบเทียบไว้นะครับ
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือน ADHD เป็นกลไกในสมองที่มันซับซ้อน การรักษามาตรฐานเช่นยาเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจที่ใช้กันอยู่แล้ว แต่โอเมก้า 3 ล่ะคะ มันอยู่ตรงไหนในภาพนี้
ครับ
ดูเหมือนว่าข้อมูลโดยรวมที่เรามีมันชี้ว่าหลักฐานเรื่องการลดอาการ ADHD โดยตรงของโอเมก้า 3 เนี่ยยังอาจจะน้อยไปหน่อย ไม่พอจะเป็นตัวหลักในการรักษา
ใช่ครับ แต่ว่าที่มันน่าสนใจมาก ๆ เลยคือ ทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงสนใจโอเมก้า 3 กันนะ คือเพราะว่ามันเป็นส่วนประกอบสำคัญของสมองเลยนะครับ โดยเฉพาะตัว DHA เนี่ยเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานของเยื่อหุ้มเซลล์ประสาทเลย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ยังมี EPA อีกตัวที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการควบคุมการอักเสบ ซึ่ง การอักเสบเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งใน ADHD ได้เหมือนกัน แล้วมันก็ยังโยงไปถึงการทำงานของสารสื่อประสาทอย่างโดปามีน เซโรโทนิน แล้วก็เรื่องแกนลำไส้สมองด้วยครับ
โห เกี่ยวหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็เหมือนมีข้อมูลด้วยใช่ไหมคะว่าเด็กที่เป็น ADHD บางทีอาจจะมีระดับโอเมก้า 3 ในเลือดต่ำกว่าเด็กทั่วไป
ใช่ครับ อันนั้นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เชื่อว่าการเสริมอาจจะช่วยได้นะ ประกอบกับแนวคิดที่ว่า ADHD อาจจะเชื่อมโยงกับการอักเสบเรื้อรังเบาๆ หรือว่าความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ ซึ่ง EPA ในโอเมก้า 3 เนี่ยก็อาจจะมีบทบาทตรงนี้
อืมอืมค่ะ เข้าใจกลไกคร่าวๆแล้วนะคะ ทีนี้ลองมาดูหลักฐานจริง ๆ จากงานวิจัยกันบ้างว่ามันว่ายังไง เริ่มจากพวกรีวิวใหญ่ ๆ ก่อนดีไหมคะ
ได้ครับ มีรีวิวที่สำคัญมากอันหนึ่งคือ Cochrane Review เขาเป็นองค์กรอิสระที่น่าเชื่อถือมากในการประเมินหลักฐานทางการแพทย์ เขาสรุปออกมาค่อนข้างชัดครับว่า หลักฐานที่สนับสนุนว่าการเสริมพวกกรดไขมันไม่อิ่มตัว หรือ PUFAs ซึ่งก็รวมทั้งโอเมก้า 3 และ 6 เนี่ย มีประโยชน์ต่ออาการ ADHD ยังน้อยมากจริง ๆ ครับ
น้อยมากนี่คือแทบไม่มีเลยหรือว่ายังไงคะ
คือมีข้อมูลนิดหน่อยครับ จากแค่บางงานวิจัยว่าถ้าเสริมโอเมก้า 3 ร่วมกับโอเมก้า 6 นะ อาจจะพอช่วยได้บ้าง แต่พอดูภาพรวมเทียบกับยาหลอกแล้วเนี่ย ไม่พบความแตกต่างที่ชัดเจนในอาการหลักๆของ ADHD
อ๋อค่ะ
ครับ แล้วการศึกษาที่มีอยู่ส่วนใหญ่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่เยอะเหมือนกัน เช่น กลุ่มตัวอย่างอาจจะเล็กไป หรือว่าระยะเวลาที่ศึกษามันสั้นไปหน่อย
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าหมดหวังซะทีเดียวใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าก็ยังมีงานวิจัยอื่น ๆ ที่อาจจะให้ผลที่ต่างออกไปบ้าง
มีครับ มีครับ มีงานวิเคราะห์แบบ Meta Analysis คือเขารวบรวมผลจากหลาย ๆ งานวิจัยมาวิเคราะห์ภาพรวมอีกที ก็พบว่าโอเมก้า 3 เนี่ยอาจจะช่วยเรื่องสมาธิหรือคะแนน ADHD โดยรวมได้บ้าง
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่มีข้อสังเกตที่น่าสนใจคือ มันดูเหมือนจะเห็นผลชัดขึ้นในการศึกษาที่ใช้ EPA ในปริมาณที่ค่อนข้างสูงหน่อย คือเกิน 500 มิลลิกรัมต่อวัน
โอ้ต้องเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ต้องกินต่อเนื่องนานพอสมควรด้วย อย่างน้อยๆ ก็คือ 12-16 สัปดาห์ หรือประมาณ 3-4 เดือนขึ้นไป
โห แสดงว่าไม่ใช่แค่กินโอเมก้า 3 อะไรก็ได้ แต่ต้องดูชนิดด้วย คือเน้น EPA สูงๆ แล้วก็ต้องใช้เวลา
อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผลวิจัยมาดูขัดๆกันหรือเปล่าคะ
เป็นไปได้สูงเลยครับ คือผลที่มันดูไม่สอดคล้องกันเนี่ย ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากความซับซ้อนของตัว ADHD เองด้วย ที่อาการหลากหลาย หรืออาจเป็นเพราะว่างานวิจัยส่วนใหญ่ ยังไม่ได้เจาะจงไปที่กลุ่มย่อยๆ ที่อาจจะตอบสนองดีเป็นพิเศษ
เช่นกลุ่มไหนคะ ก็เช่นกลุ่มคนที่มีระดับโอเมก้า 3 ต่ำอยู่แล้วตั้งแต่แรก หรืออาจจะมีภาวะอักเสบร่วมด้วยอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่แนวคิดเรื่องการแพทย์เฉพาะบุคคลมากขึ้นที่อาจจะต้องดูระดับโอเมก้า 3 เดิมของผู้ป่วยก่อนตัดสินใจเสริม
พอฟังแบบนี้แล้วดูเหมือนว่าโอเมก้า 3 ก็ยังไม่ถึงขั้นเป็นกุญแจหลักที่จะไขปัญหา ADHD ได้สำหรับทุกคนใช่ไหมคะ
ณ ตอนนี้ถ้าดูจากหลักฐานโดยรวมก็ต้องบอกว่าใช่ครับ ผลลัพธ์มันยังค่อนข้างcontroversial หรือว่ายังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แล้วก็หลักฐานที่มีเนี่ยก็ยังถูกประเมินว่าไม่เพียงพอที่จะใช้เป็นแนวทางรักษาหลักสำหรับทุกคนครับ
โอเคค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือผลมันยังก้ำกึ่งกึ่งเอนไปทางเครื่องมือพิเศษ ที่อาจจะใช้ได้กับบางคนมากกว่า แล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะคะ ถ้าสมมุติจะลองใช้เป็นทางเลือกเสริม มันปลอดภัยแค่ไหนคะ
โดยทั่วไปโอเมก้า 3 ถือว่าปลอดภัยสูงมากนะครับ ผลข้างเคียงที่เจอกันบ่อยๆ ก็อาจจะเป็นแค่เรื่องเลอรสคาวนิดหน่อย
อ๋อค่ะ
จริงๆ ไปหน่อย ในทางคลินิกจริง ๆ ยังไม่พบความเสี่ยงตรงนี้ชัดเจนเท่าไหร่
อืม
ส่วนแนวทางปฏิบัติอย่างองค์กรใหญ่ ๆ เช่น NICE ของอังกฤษเนี่ยเขาก็ยังไม่แนะนำให้ใช้โอเมก้า 3 เป็นการรักษา ADHD โดยตรงนะครับ
แต่ก็ไม่ได้ห้ามเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ได้ห้ามซะทีเดียว เขาก็เปิดช่องไว้ว่าอาจจะพิจารณาเป็นการรักษาเสริมได้ในบางกรณี
ค่ะ
เช่นในคนที่สงสัยว่าอาจจะมีระดับโอเมก้า 3 ต่ำจริง ๆ หรือในคนที่อาจจะตอบสนองต่อยามาตรฐานได้ไม่ค่อยดีนัก แต่สำคัญมากคือต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าไปหาซื้อกินเองเพื่อหวังผลรักษา ADHD อันนี้ไม่แนะนำเลยครับ
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ สรุปภาพรวมก็คือโอเมก้า 3 เนี่ยมีบทบาททางชีวภาพที่น่าสนใจมาก ๆ ในสมอง แต่ถ้ามองในมุมของการรักษา ADHD ตามหลักฐานที่เรามีตอนนี้ สถานะของมันก็อาจจะเหมือนเครื่องมือพิเศษชิ้นหนึ่งที่อาจจะมีประโยชน์ในสถานการณ์เฉพาะ หรือกับคนบางกลุ่มเท่านั้น
ครับผม
โดยเฉพาะถ้าเน้น EPA สูง ๆ แล้วก็ต้องใช้เวลาหน่อยมากกว่าที่จะเป็นกุญแจหลักที่ใช้ได้กับทุกคน
ถูกต้องครับ สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือ เรายังต้องการงานวิจัยที่มีคุณภาพสูงกว่านี้ ดีไซน์มาดีกว่านี้ เพื่อให้เข้าใจบทบาทที่แท้จริงของมันได้ชัดเจนขึ้นครับ ตอนนี้ยังไม่ควรมองว่ามันเป็นการรักษามาตรฐาน หรือจะมาใช้แทนที่การรักษาหลักอื่น ๆ ที่เขาพิสูจน์กันมาแล้ว
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นะคะ ในเมื่อเราคุยกันว่าโอเมก้า 3 เนี่ยมันอาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องการอักเสบ แล้วก็แกนลำไส้สมอง ซึ่งเป็นประเด็นที่กำลังได้รับความสนใจมาก ๆ เลยในตอนนี้
ครับ
การวิจัยในอนาคตเนี่ยมันจะมีความเป็นไปได้ไหมคะ ที่จะเจาะลึกไปถึงการใช้โอเมก้า 3 ร่วมกับวิธีอื่น ๆ เช่น การปรับอาหารเพื่อช่วยลดการอักเสบ หรืออาจจะใช้ร่วมกับโปรไบโอติกส์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาในผู้ป่วย ADHD กลุ่มที่อาจจะมีปัญหาเรื่องการอักเสบหรือลำไส้ร่วมด้วย อันนี้น่าสนใจนะคะ
น่าสนใจมากครับ เป็นทิศทางที่น่าศึกษาต่อไปเลยครับผม